นักแสดงรุ่นใหญ่ ป๋อ ณัฐวุฒิ โพสต์ประเด็นเพลงที่มีเนื้อหาหยาบคาย ใส่คำถึงอวัยวะเพศลั่น มาถึงจุดนี้ได้ยังไงรับไม่ได้จริงๆและไม่ตลกด้วย ล่าสุด ป๋อ ณัฐวุฒิ โพสต์ไอจีว่า ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี พยายามเข้าใจนะว่าผมอาจจะมาจากดาวดวงอื่น แต่ดันมีชีวิตมาจนถึงต้องอยู่อาศัยบนดาวดวงนี้ พยายามเข้าใจมาตลอดแต่หลายสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆแล้วไม่ตลกด้วย คือมีการร้องเพลงแล้วใส่คำว่า ยอ อวัยวะเพศหญิงชาย ในเนื้อเพลงแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องตลกขบขันผมว่ามันหยาบคายหยาบโลน ตื้นเขินไม่รับผิดชอบและกังวลว่าเด็กๆในวัยที่ยังไม่พร้อมมาเปิดดูคลิปเพลงพวกนี้จะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา ใครๆก็พูดกันใครๆก็ร้องกันเราร้องบ้างดีกว่าสนุกดีฮาดีเอาจริงดินี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันครับ ผมไม่ได้โลกสวยนะ แต่ใครช่วยตอบผมทีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังอยู่ในใจ เอาไว้มาระบายให้ฟังละกัน วันนี้เอาไปเรื่องเดียวก่อนนะ